สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
เอาลูกไปนอนแล้วเหรอ
ทำไมคะ
หน้าตาน่ารักมีลูกมีผัวได้ยังจ๊ะ
มีแล้วมั้ง
อะไรใครพูดอะ สนใจ
อะไรคะ
งามแท้ๆ
ขอบคุณค่ะที่ชม
อยากได้พี่เป็นผัวไหม
ไม่อยากได้อ่ะ
เหรอเดี๋ยวก็รู้ว่านรกมีจริง
ตายแล้ว
เออ
อะไรเนี่ย นี่ทำอะไรได้บ้างไหมดูรูปร่างมันก็แกเลย น่าเกลียด ช่วยด้วย
หนีไม่รอดหรอกนะ
น่าเกลียดทุเรศ
จำมั่มแต่จริงนะน้องเอ๋ย
ตรงไหนฮะ
ไม่เคยเห็นใครจะมั่มเข้า
ตายแล้ว
อย่าเจิมหยดย้อยไม่เบาอวบอันและแต่งตึงเอวเว้าจำมั่มไม่เบาน้องเข้าตำรา
เนี่ย
จำมั่มแต่จริงนะน้องพี่
น่าเกลียด
เทพี่โซพี่เข้าตาอวบอันและผ่องพันงามตา
ทุเรศ
หน้าผากน้องโหนกนวลเต็มหน้าเอกโลกตาโซภาโซพียามน้องเดินสะโพกยายยักพี่นึกรักตัวน้องแล้วนี่
อ้าวแป๊บ โอ้โห
อยากเก็บเอามาไฟฝัน
ช่วยด้วย
อยากเก็บเอามาไฟฝันให้รักแจ่มจันเป็นแฟนพี่ก็ดี
น่าเกลียด ไม่ชอบ
จำมั่มจะจริงนะน้องนา ขาวจังผิวดังสำลีมันคลายโยกย้ายโยยีลูกหัวหน้ากลัวยังไม่มีจำมั่มอย่างนี้สวยดีนะขวัญตา
ช่วยด้วย
แม่เป็นอยากกินนม
น่าเกลียด
ยอมเปล่าไม่ยอมเหรอ
ช่วยด้วยอย่านะ
ชมการแสดงกันต่อนะครับ